ครับผมก็ พูดถึงความพิเศษของงานวันนี้เนาะก็เป็น คือผมเองก็ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตส่วนตัวมาน่าจะ3-4 ปีแล้วแล้วคิดว่าน่าจะถึงเวลาที่ โอเค ตัวเราเองก็พอมี passion พอมีไปหาประสบการณ์นู่นนี่นั่นมาแล้ว เราอยากเอามาโชว์ให้แฟนๆของเราได้ดู แล้วก็สื่อสารให้กับแฟนๆของเราครับผมก็โชว์พิเศษของ ครั้งนี้ก็คือ ชื่อคอนเสิร์ตว่า PREM Private Space in Bangkok ก็คือเป็นพื้นที่ private ของตัวผมเอง พื้นที่ private ในที่นี้ผมหมายถึงแฟนคลับทุกๆ คนนะฮะที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่เป็น private ให้ผมเป็น safe zone ให้ผมในเวลาที่ผม มีปัญหาอะไรทุกคนก็ยังเป็น safe zone เป็น private ให้ผมอยู่ครับผมใช่ผมก็เลยโอเค คิดธีมคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาครับผมแล้วด้วย ผมเองก็มีการจัดการงานก็คือระหว่างการดำเนินงานฮะทั้งเรื่องเพลงทั้งเรื่องโชว์ทั้งเรื่องอะไรเราก็มีไอเดียที่ไป pitch กับทีมงานทุกๆ คนจนได้เอาออกมาเป็นรูปแบบคอนเสิร์ตในวันนี้ครับผม
คือเป็นร่วมดีไซน์ใน
ค่ะ ทำเองทุกขั้นตอนนะคะ
งานครั้งนี้เลย
ใช่ก็ค่อนข้างที่จะเยอะครับผมทั้งเรื่องเพลงทั้งเรื่องการเล่าเรื่องของคอนเสิร์ตแล้วก็แสงสีเสียงเขาทางทีมงานก็มีมาถามว่าอยากได้แบบประมาณไหนเวทีประมาณไหนเราทั้งชุดทุกๆอย่างเลย ด้วยความที่โอเค ในเมื่อมันเป็น private ของเรา มันเป็นตัวเรามากที่สุด มันเป็นตัวตนของเรา เราก็อยากใส่ของเราไปให้มากที่สุด
อืม
ครับผม
แบบรูปนี้ด้วยไหมคะเลือกเองเลยไหมคะ
รูปนี้เลือกเอง
เออ
<laughs> เลือกสีด้วยนะครับจริงๆ
เออ
ตอนแรกมีดำกว่านี้ขาวกว่านี้ด้วย
อ่า
อันนี้เลือกสีนี้ครับ
เออเรียกว่าลงมือเองทุกเกือบทุกขั้นตอนเลย
ใช่ใช่ก็สนุกดีครับ ผมได้ลองแบบว่า scope ที่มันกว้างมากขึ้น
อืม
ใช่ครับ
แต่จริงๆหลักๆก็จะเป็นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยไหมคะหรือ
แก
ใช่ใช่ครับ ปกติคือที่ผ่านมานะตัวผมเองก็มีโอกาสได้ทำแค่ fan meeting ส่วนใหญ่จะเป็น fan meeting กับแฟนๆ ครั้งนี้เราทำเป็นรูปแบบคอนเสิร์ต
อืม
ใช่เป็นรูปแบบคอนเสิร์ตแบบจัดเต็มครั้งแรก และแสงสีเสียงทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่า <laughs> ผมเข้าไปตอนแรกผมยังตกใจเหมือนกันเพราะว่ามันดังครับมันก็หึ่มมากๆเป็นแบบคอนเสิร์ตเนาะใช่ใช่ครับ
อืม
เพลงเร็วเพลงช้ามาหมด
มีหมดครับครบรส ครบรส
เต้นอะไรทุกอย่าง
มีหมดทุกอย่างครับผม สิ่งที่ผมกลัวตอนนี้คือกลัวแฟนๆไม่เต้น
เออเราต้องสอน step เต้นแฟนๆนิดนึงแล้วล่ะตอนเนี้ย
มีไอ้ยมันเป็นท่าง่ายๆครับผม มันเป็นอะไรที่แบบทุกผมคิดว่า basic ที่ทุกคนเต้นได้โจ๊ะโจ๊ะใช่เอะเอะ
อ่า เออเช่น เออนิดนึงนะฮะอ่า
อ่า นิดหนึ่งนิดหนึ่งใช่ครับ
อ่าฮะเตรียมตัวกับโปรเจกต์นี้มานานแค่ไหนคะ
ก็น่าจะประมาณ อุ้ย เราคุยเรื่องโปรเจกต์คอนเสิร์ตน่าจะประมาณปลายปีที่แล้วครับผม
อื
แล้วเราก็ค่อยๆดำเนินงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลือกเพลงเลือกว่าจะยังไงยังไงยังไงแล้วก็ มาเริ่มซ้อมมาได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับเริ่มซ้อม
อืม เรียกว่าเวทีนี้จะเห็นตัวตนของเรา100%เลย
ครับผมอยากให้ทุกคนสนุก
อืม
หน้าที่ของผมวันนี้คือผมอยาก มาทำให้ทุกคนรู้สึกว่าการที่ได้มาอยู่กับผมตรงนี้ได้มาร่วมบรรยากาศ moment ณตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนรู้สึกสนุกมากที่สุด
อืม
ใช่แค่นั้นเลยฮะ
อืม
ทำไงก็ได้ให้คนดูกลับไปแล้วเขามีความสุขแค่นั้นเลยที่ผมต้องการ
ค่ะพลาดไม่ได้เลยที่จะถามถึง guest เราด้วย
ครับ
guest ที่เปิดเผยแล้ว ไหมนะพี่มาไหมนะ
อ๋อ
เปิดใช่ไหม
น้องมาร์ค
เออ
น้องมาร์คใช่ครับมีน้องมาร์คแน่นอนเพราะว่าเป็นเด็กบ้านเดียวกัน
เออ
ใช่ครับน้องมาร์คเขาก็ เก่งครับเป็นเด็กที่เก่งมากๆเขาก็มาร่วมช่วยทำให้โชว์มันออกมาดีแล้วก็สนุกมากขึ้น
อืม
ครับผมรวมถึง guest คนอื่นๆด้วย
เออเมื่อกี้ล็อกแรกนะต้องมีคนอื่นละ
มีฮะ
คนที่รู้ว่าใครอีกไหม
คนที่รู้ว่าใครมีฮะแต่ว่าตอนนี้น่าจะมีหลายคนดูผ่านทางทวิตเตอร์แกป่วยฮะ
เออ
ตอนนี้นอนพักอยู่
อ่า
ใช่ผมก็บอกว่า ไม่ต้องขึ้น
อ่าเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์
ไม่คราวนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์ปกติแต่ลุ้นกันครับบุญเปรมชอบเซอร์ไพรส์กันแต่รอบนี้คือเขาป่วยจริงฮะ
เออ เอ้ย
ไม่คือตาเขาบวมจริงๆอ่ะแล้วเขาป่วยจริงๆฮะใช่เราก็เป็นห่วงมากๆไม่อยากให้เขามาขึ้นเวทีในสภาพที่เขาไม่พร้อม
อ่า อืม
ใช่ครับผมกลัวเรื่องสุขภาพเขาด้วยเผื่อมันไปกระตุ้นให้เขา ป่วยหนักกว่าเดิมอีกเราก็ไม่กล้าที่จะตอนนี้ก็ลองรอดูแต่เราก็เตรียมแผนสำรองไว้แหละถ้าในกรณีที่เขาไม่ได้ขึ้น
แต่เกสส่วนใหญ่ก็คือก็มีความผูกพันกับเรา
อืม
ส่วนใหญ่ครับมีความผูกพันครับผมแล้วก็มีอีกประมาณ2ท่าน
อืม
ครับผมที่เราดูในงานดีกว่า
ใบได้ไหมใบได้ไหม
งับงับ อันนี้ขำนี่คือรู้เหรอฮะแค่นี้เหรอ
ฉลามเหรอ
อะไรนะครับ
ฉลามเหรอ
เออถามสลามเหรอ
ปลาดุกครับ แล้วก็มีอีกวงหนึ่งที่เป็นวงที่ผมฟังมาตั้งแต่เด็กเอ้ยใช้คำว่าวงเอ้ยตายละโอเคต้องรอดูต้องรอดู
เออ เอ้ย หลุดละหลุดละ เออ
ใช่ฮะ
เนาะเนาะ
ครับผม
อ่า เรียกได้ว่าวันนี้คือความเตรียมตัวของเราแบบ จัดหนักจัดเต็มกับงานนี้มากแน่ๆคาดหวังยังไงกับแฟนๆนอกจากเหนือจากการลุกมาเต้นกับเราบ้างคะ
จริงๆคาดหวังยังไงกับแฟนๆใช่ไหมฮะผม จริงๆนะพูดจริงนะมานั่งคิด ย้อนดูว่า งานนี้ผมอยากให้อะไรแฟนๆผมอยากให้แฟนๆมีความสุข
อืม
ให้แฟนๆรู้สึกว่าสนุก ในการมาดูเพราะว่าปกติไปส่วนใหญ่เราจะเป็น meeting เจอกันแล้วก็ร้องเพลงกันนิดหน่อยแต่รอบนี้มันเป็นคอนเสิร์ต ผมเลยอยากจะให้ทุกคนรู้สึกว่าเราเองก็เป็นนักร้องเหมือนกันเป็นศิลปินเหมือนกันที่จะทำให้คนดูรู้สึก
อืม
enjoy ไปกับโชว์ของเราได้
อืม
ครับผม
อืม
อยากแค่นั้นเลย
เรียกแปลว่าถ้าเกิดจบงานนี้มีเป็นอัลบั้มของเราละ
หวังว่าครับผมจริงๆก็อยากจะออกสักซิงเกิลที่เป็นของตัวเอง ที่แบบมาจากตัวเองสักเพลงหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าก็หา
อ่า
timing แล้วก็จังหวะเวลาที่เหมาะสมอยู่ฮะใช่เพราะหลังจากนี้ก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องการแสดงด้วยเพราะเราก็ห่างหายไปค่อนข้างที่จะนานแล้วตั้งแต่เชื่อปะ
อืมอืม อืม พูดถึงแล้วเรื่องการแสดงนอกจาก งานเพลงแล้วงานแสดงของเราอะไรอัปเดตหน่อยได้ไหม
ก็มีเรื่อยๆครับตอนนี้ผมก็ไปไล่ cast ซีรีส์อยู่ฮะก็ตะเวน cast ตามค่ายต่างๆว่าเอ้ยมีซีรีส์ไหนหรือว่า บทไหนที่รู้สึกว่าเราเหมาะก็ไปไล่ cast ดูเพราะว่าปีนี้ผมก็ตั้งใจเหมือนกันว่าผมจะเดินหน้า เกี่ยวกับเรื่องการแสดงเต็มที่เหมือนกัน
อืม
เพราะเราก็ห่างมาปีนึงแล้วมั้งเพราะช่วงก่อนหน้านี้เป็นช่วงที่เราไป fan meet มาตลอดเลยครับผมไปต่างประเทศมาตลอดเลยก็ถึงเวลาอันสมควรที่ เราจะกลับไปสู่ job หลักของเรา
อืม
แต่ก็ยังอยากทำทั้งสองอย่างใช่ไหมคะงานร้อง ร้องเพลงงานแสดง
ก็ยังอยากทำอยู่ครับเหมือนคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรปิดท้าย passion
อ่า
ของตัวเองในเรื่องของนักร้องไปก่อนแล้วกันแล้วเราก็ไปต่อยอดการแสดงซะส่วนใหญ่หลังจากนี้ครับผม
อืม
ใช่เพราะเราก็ห่างหายจาก หน้าจอไปค่อนข้างที่จะนานมากๆแล้วด้วย
อืม พี่เปรมย้อนไปนิดนึงเนาะเพิ่งผ่านวันเกิดตัวเองมาด้วยใช่ไหมคะอืมเป็นไงบ้างคะกับ26ของเราปีนี้
ครับผม เอาจริงไหมฮะรู้สึกแก่มากเลย ผมไม่ได้ว่าพี่ๆทุกคนในนี้นะฮะ แต่ด้วยความที่เราเข้าวงการมาตอนประมาณอายุ20 21เราคิดว่าเราอ้อๆอยู่เลย
เออ
แต่มาในวันนี้เรากลับอายุ26แล้วอะ
อืม
ซึ่งแบบเอ้ย คือเราผมเทียบอย่างนี้นะ ตอนที่ผม23 24พี่บุญ26
อ่า
ผมคิดว่าพี่บุญอายุเยอะไง
เออ
ตอนนี้มา26เองแล้วเลยรู้สึกว่า เราก็โตขึ้นแล้วแล้วก็มีอายุมากขึ้นแล้วฮะใช่แล้วก็ ดีฮะได้เจอแฟนๆมีแฟนคลับต่างชาติบินมาเต็มเลยแล้วก็มาร่วมอวยพรวันเกิดให้ผมแล้วก็ มีการร้องเพลงแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันประมูลภาพแล้วก็นำเงินที่ได้ทั้งหมด หลังจากหักค่าใช้จ่ายเสร็จไปบริจาคซื้อเครื่องมือแพทย์ให้โรงพยาบาลครับผมก็ดีฮะเพราะปกติโปรเจกต์วันเกิดของผมทุกๆปีจะไปสร้างโรงเรียนสร้างห้องสมุดสร้างห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับปีนี้ก็โอเคเราย้ายไปทำเรื่อง ทางการแพทย์ด้วยโรงพยาบาล
อืม อืมอืมอืมแล้วนอกจากนั้นเป้าหมายที่เราวางไว้ว่าเออเดี๋ยวปีนี้เราจะกลับมาเล่น ละครซีรีส์ละ เป้าหมายอื่นๆสำหรับปีวัย26นี้อะคะ
ปีนี้ฮะก็น่าจะอยากปิดบ้านให้หมดครับพอดีว่าที่ผ่านมาปีตะกี้เพิ่งซื้อบ้านให้พ่อแม่ช่วยกันครับผมตอนนี้จากตอนแรกเป็นวัยรุ่นเขาเรียกว่ามีตังค์
เออ
ตอนนี้เราก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น
อ่า
แล้วก็ไปช่วยเพราะว่า พ่อแม่ก็แก่ไปเรื่อยเราก็อยากมีที่ให้เขาอยู่แบบดีๆนะตอนที่เขาอายุเยอะขึ้น ก็ช่วยเวลาหาเงินมาก็โอเคพยายามเก็บไม่ใช้สิ้นเปลืองเหมือนก่อนหน้านี้ละ
อืม
ก่อนหน้านี้ก็คือใช้เงินอย่างเดียวเลย
อืม
ใช่ฮะ
ก็ถือเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ให้ครอบครัว
ใช่ใช่
ให้ตัวเองในวันเกิดด้วย
ใช่ให้ตัวเองว่า
ด้วย
ด้วยครับผมใช่ฮะด้วยเหมือนกัน
โอเคเนาะ อยากพูดถึงอะไรถึงแฟนๆไหมคะแบบที่เขาแบบ support เรามาตลอด
ครับผมก็ ขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมที่สนับสนุนแล้วก็ support ผมมาโดยตลอดจะ 4-5 ปีแล้วทุกคนก็ยัง อยู่ตรงนี้ด้วยกันกับผมครับผมก็ จะพยายามสร้างผลงานที่ดีๆออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ จะพยายามมาเจอออกมาเล่นกับทุกคนบ่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกแรงสนับสนุน ขอบคุณทุกๆอย่างเลยครับ ก็หวังว่าทุกคนในวันนี้ จะมีความสุขนะครับในกับคอนเสิร์ตของผมครับผมขอบคุณทุกคนมากๆครับ
โอเค
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ไปเสิร์ตหน่อย
ครับ <laughs>